สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องยาไกลโฟเซตกันบ้างนะครับ ยาไกลโฟเซตเป็นยาชนิดดูดซึม นะครับ ข้อดีของเขาอ่ะโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เขาเนี่ยราคาไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ราคายาลงมาเยอะมากนะครับไกลโฟเซตตอนนี้เหลือกระติกละ ไม่ถึง400นะฮะ อย่างเนี้ย390 บาทเองเนาะก็ อัตราการใช้เหมือนใช้คล้ายๆกลูโฟซิเนตนะครับใช้2ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับฉีดพ่นในพื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่นะครับ ข้อดีของเขาอะครับคือว่าเขาเป็นยาที่ดูดซึมเนาะ ดังนั้นอะคำว่าดูดซึมอะครับ มันจะดูดซึมไปจนถึงรากไปจนถึงหัว อย่างเช่น แปลงไหนหรือว่าพื้นที่ตรงไหนครับที่มีปัญหาเรื่องแห้วหมูเอย หรือหญ้าขนเอย ข้าวฟ่างผีเอยเนี่ยพวกเนี้ยกำจัดยากมากถ้าเราเป็น เกษตรกรชาวไร่เราจะรู้กันดีว่ากำจัดยากมาก ตัวเนี้ยจะกำจัด ได้ดีมากนะครับ แต่เขาจะมีข้อจำกัดในการใช้ครับ พี่น้องบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมฉีดไปแล้วมันถึงไม่ค่อยตายอ่ะ เพราะข้อจำกัดของการใช้ของเขาก็คือว่าเขาต้องการดินชื้น ค่อนข้างชื้นนะครับ ถ้าดินแห้งแล้วเราไปฉีดเนี่ย อันนี้จะไม่ค่อยตายนะครับ ชื้น ไม่พอ ต้อง มีระยะเวลาในการทำงานให้เขาด้วย กลูโฟซิเนตเนี่ยมีระยะเวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมง ไกลโฟเซตก็เช่นเดียวกันนะครับดินชื้นไม่พอแถม เวลาในการทำงานหมายความว่า หลังจากฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยฝนต้องไม่ตกมาทับ ประมาณ 4-6 ชั่วโมงบางตัวเนี่ย8 ชั่วโมงก็มีนะครับดังนั้นอ่ะไกลโฟเซตนะครับจึงมีสูตรชนิดที่เรียกว่าสูตรทนฝน เนาะหรือว่า IPA นะครับตัวเนี้ย ระยะเวลาในการดูดซึมของเขาอ่ะ จะต่ำลงมานะครับแต่ราคาของเขาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกใช้กันเอานะครับอันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับไกลโฟเซตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ